มา ครั้งนี้จัดมาละ
이곳도 톱니 돌아가는 소리가 들리네요.
ฉันได้ยินเสียงของเกียร์ที่กำลังเคลื่อนไหวในสถานที่แห่งนี้
안녕하십니까?
ยินดีที่ได้รู้จัก
안녕하세요. 에일린이라고 합니다.
สวัสดี ฉันชื่อไอรีน
모두 인사하도록 해요.
ทุกคนเองก็มาทักทายเขาเถอะทุกๆคน
이곳의 톱니바퀴 소리는 아름답지 않네요.
เสียงจากฟันเฟืองของสถานที่แห่งนี้ดูไม่ค่อยสง่างามเลยนะ
하지만 톱니가 맞물려 돌아가는 소리는 언제나 듣기 좋죠.
แต่ยังไงก็ตาม เสียงทั้งหมดที่มาจากเฟืองที่เชื่อมต่อกันทำให้เกิดเสียงที่น่ายินดีไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม
그렇습니까? 전 가끔 거슬리는 소리라고 생각합니다.
อย่างงั้นเหรอ ฉันเองก็คิดว่ามันน่ารำคาญในบางครั้งนะ
저희 톱니는 제대로 맞물리지 않는 것도 있어 시끄러운 소리가 나기도 하니까요.
เกียร์บางตัวบนชั้นของเราไม่ค่อยประสานกัน มันก็เลยทำให้เกิดเสียงดังนะ
제가 듣기에도 이곳의 톱니는 그다지 행복해 보이지 않아요.
แต่สำหรับฉัน เกียร์ที่นี่ฟังดูแล้วไม่ค่อยมีความสุขเลย
아, 그런데도 서로의 힘으로 더 큰 힘을 전달하는 아름다운 발버둥.
อ่า แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น การร่วมมือกันอันสวยงามของพวกเขาเพื่อถ่ายทอดพลังที่ใหญ่โตขึ้น
당신을 저희와 같은 존재라고 생각해도 될까요?
ฉันคิดว่าคุณคงจะเป็นเหมือนเราสินะ
글쎄요. 이곳의 톱니와 당신들의 톱니가 왜 같은 존재인지 이해가 가지 않는군요.
ฉันสงสัยนะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจว่าเฟืองที่หมุนที่นี่มันเปรียบอะไรสำหรับเธอกันแน่
그건 당신이 톱니를 부정하고 있기 때문이에요.
นั่นเพราะว่าคุณปฏิเสธเกียร์ยังไงล่ะ
스스로 톱니바퀴라는 사실을 인정하고 자신의 목적에 맞게 굴러가야 하죠.
ต้องยอมรับว่าเป็นแค่ล้อเฟืองและหมุนตามวัตถุประสงค์ของพวกเขา
제가 도와드릴 수 있어요.
ฉันสามารถช่วยคุณได้นะ
사양하겠습니다. 전 제 목적을 찾아 잘 굴러가고 있으니까요.
ด้วยความเคารพนะคุณผู้หญิง แต่ฉันขอปฏิเสธ ฉันได้เจอจุดประสงค์ของฉันแล้ว และตอนนี้มันก็กำลังดำเนินไปด้วยดีด้วย
스스로 굴러가는 건 올바르지 못해요.
นั่นมันไม่ถูกนะที่จะหมุนคนเดียวนะ
아버지 톱니가 절 그분에게 안내했듯이 당신도 진짜 톱니가 되어 그분의 목적을 따라 굴러가면 되는 거예요.
ขณะที่พ่อพาฉันไปหาผู้ช่วยให้รอดในฐานะอุปกรณ์ คุณเองก็สามารถกลายเป็นอุปกรณ์ของแท้และหมุนได้ตามจุดประสงค์ของพวกเขานะ
전 누구의 뜻도 따르지 않습니다.
ฉันไม่ทำตามคำสั่งของใครทั้งนั้น
당신처럼 톱니를 따라온 길이 아니죠.
ฉันไม่เหมือนกับเธอที่ดำเนินไปตามเกียร์หรอกนะ
그런데 해답을 얻은 표정은 아닌 것 같네요.
แต่การแสดงออกของคุณบอกกับฉันว่าคุณยังไม่เจอคำตอบ
당신은 슬픈 얼굴을 하고 있어요. 괴로운 거군요. 분명 저처럼 아팠던 거예요.
คุณกำลังทำหน้าเศร้า คุณกำลังเจ็บปวด คุณต้องได้รับความทุกข์ทรมานแบบเดียวกับฉัน
처음부터 톱니가 되어 굴러왔다면 괴롭지 않고 행복했을 텐데.
แต่ถ้าหากคุณกลายเป็นเกียร์และกลิ้งไปเรื่อยๆ คุณก็จะเต็มไปด้วยความสุขมากกว่าความเจ็บปวด
왜 몰라주시나요? 당신도 저희와 같습니다.
ทำไมคุณถึงยังไม่เห็นมันอีกล่ะ คุณก็ไม่ต่างจากพวกเรา
더는 괴로워 말고 톱니를 받아들이세요.
จงหยุดความเจ็บปวดและยอมรับเกียร์ซะ
톱니의 길을 걸으세요.
เดินบนเส้นทางแห่งเกียร์
마치 저에 대해 다 아는 것처럼 말씀하시는군요.
เธอพูดเหมือนกับรู้เรื่องของฉันเลยนะ
이미 지난 일은 잊은 지 오래입니다.
ฉันทิ้งอดีตไว้ข้างหลังมาตั้งนานแล้ว
감정에 휩쓸려 이성적으로 판단하지 못하면 분별력 있는 행동 또한 나오지 않죠.
ถ้าฉันปล่อยให้อารมณ์มาบดบังการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ฉันก็ไม่สามารถคิดและแตกต่างออกไปได้
저희를 똑바로 보세요. 너무 행복해 보이지 않나요?
มองมาที่เราสิ เราดูไม่มีความสุขเหรอ
목적이 생긴 톱니는 굴러가는 뜻을 얻어 행복한 거예요.
เกียร์ที่มีจุดประสงค์ เพราะการหมุนของมันไม่มีความหมาย
인간은 도시의 부속품이에요. 부속품을 굴려줄 누군가가 있어야 하는 거죠.
มนุษย์เป็นเพียงแค่ฟันเฟืองในเครื่องจักรซึ่งก็คือเมืองนี้ บางคนจำเป็นจะต้องทำให้ฟันเฟืองหมุนต่อไป
그래야 도시도 바르게 굴러가요.
ด้วยวิธีนี้เมืองก็จะวิ่งไปสู่ทางที่ถูกต้อง
그분이 저희를 올바른 길로 갈 수 있도록 인도해 주시는 거예요.
ท่านผู้นั้นจะพาเราไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง
스스로는 아무것도 못하는 저희를 위해서요.
สำหรับพวกเราแล้ว สำหรับพวกเราที่ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง
아르갈리아님께
จงสรรเสริญท่านอากาเลีย
감사를. 지금이라도 늦지 않았어요. 당신에게 마지막 기회가 될지 몰라요.
มันยังไม่สายเกินไปหรอก นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้ว
거절합니다.
ฉันปฏิเสธ
톱니가 되기 위해 여기까지 온 게 아니니까요.
ฉันไม่ได้เดินทางนี่เพียงเพื่อแค่กลายเป็นเกียร์หรอกนะ
너무 슬프네요. 이곳에서 많은 톱니가 버려진 걸 알아요.
ได้ยินแบบนั้นก็น่าใจหาย ฉันรู้เลยว่าสถานที่แห่งนี้สูญเสียเกียร์ไปมาก
당신은 지금 힘들어요.
คุณกำลังประสบกับความยากลำบากแบบนั้นแน่
톱니를 부정하고 많은 톱니가 바르게 굴러갈 기회도 빼앗은 걸 알기에.
คุณปฏิเสธเกียร์ และคุณเองก็คงจะรู้ว่าคุณได้ขโมยโอกาสของเกียร์มากมายที่จะนำพาพวกเขาไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง
하지만 괜찮아요. 이제부터라도 그분들의 몫만큼 열심히 굴러가면 되니까요.
แต่มันจะไม่เป็นไร พวกเราจะมาทดแทนส่วนที่สูญเสียไป
모두 제가 선택한 길입니다.
นี่แหละคือเส้นทางที่ฉันเลือก
전 이제 지난 일에 묶여있지 않고 되도록 앞만 보려고 합니다.
ฉันพยายามที่จะมองไปข้างหน้าแทนที่จะผูกมัดตัวเองไว้กับอดีต
여기서 죽음을 맞이한 이들은 안타깝다고 생각하지만
ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตณที่แห่งนี้ด้วยนะ
하지만 미안한 감정에 끌려다닐 거라면 처음부터 시작해선 안 됐겠죠.
แต่ยังไงก็ตามฉันก็คงจะไม่เริ่มสิ่งนี้ถ้าฉันปล่อยให้ความรู้สึกมันครอบงำฉัน
그렇군요. 더는 똑바로 굴러갈 수 없는 톱니들이었다는 거네요.
เข้าใจแล้ว พวกเขาเป็นเพียงแค่เกียร์ที่ไม่สามารถหมุนได้อย่างยุติธรรมอีกต่อไป
저희가 같은 존재일 거라고 확신했는데
ฉันอุตส่าห์มั่นใจว่าพวกเราคงจะเป็นมิตรต่อกันได้
끝까지 톱니를 부정하시네요.
แต่คุณยังยืนกรานที่จะละทิ้งเกียร์
부디 알아주세요. 혼자서는 끝까지 굴러가지 못해요. 언젠가 당신은
โปรดรู้ไว้ด้วยเถิด คุณไม่สามารถหมุนไปข้างหน้า ไปยังเป้าหมายได้เพียงคนเดียวหรอกนะ สักวันหนึ่งคุณก็จะต้องแตกสลาย
사담이 길었습니다. 지금부터는 각자 맡은 책임을 다해야 할 뿐이죠.
คุยกันมามากพอแล้ว จากนี้ไปเราควรจะทำตามหน้าที่ของเราซะ
아무쪼록 잘 부탁합니다.
ขอให้นี่เป็นการต่อสู้ที่ยุติธรรมนะ
당신의 뜻이 그렇다면
ถ้าหากว่านั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องการ
톱니 여러분, 준비하세요.
เหล่าเกียร์ทั้งหลาย จงเตรียมตัวซะ เอาล่ะ มาเอาใหม่มันคือเมื่อกี้ ไอ้รอบที่แพ้ไปเนี่ย คือผมไปใส่อันนั้นไง มังคุดอะใส่เด็กมังคุดทั้งหมดเลยอะและไม่เหลือไว้ให้ชั้นอื่นเล่นเลย เพราะนั้นก็คราวนี้เปลี่ยนใหม่ละ ก็แยกเหลือไว้ให้ชั้นอื่นเล่นบ้าง ตุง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  on on Q give one steak to Ellie ก็ค่ายได้ช่างมันเถอะสามดอกแบบบึ้มๆแล้วก็รีแสงด้วย อืม เออ ห้าห้า เออไม่เป็นไรได้ เคาน์เตอร์ ไม่เข้าไม่เป็นไร โอ้ย อัลติมา อัลติมา สวย Eliminate เออ เออ Unlock one สวย เอาไงดี เอา อันนี้น่าจะดีกว่า มันได้ damage แรงกว่า แต่ต้องทนเจ็บหน่อยอ่ะ ไม่รู้ว่า เอาไปกัน ไม่นั้นการ์ดหลบ เอากันตัวเองด้วย Balance up Unlock สอง แล้วก็ Binding Chain กันนี้ ไม่ได้ เรากันไม่ได้ กันให้ไม่ได้ อยาก งั้นก็ตีลูกน้องก่อนแล้วกัน อืม เออ โอ้ย เจ็บ โอ้ย เจ็บ เจ็บ Balance up Unlock ไม่เข้าเลย เออ อ่ะฮะ มันต้องใช้การหลบเพื่อเพิ่ม Stagger Resist มันมีสถานะผิดปกติไหม สร้าง damage เพิ่มขึ้นใส่ตัวที่มีสถานะผิดปกติ แล้วก็ Balance up Balance up ไม่เหลือ จั่วการ์ดดิ ไม่มีการ์ดเล่นเลย โอ้ รีแสง ก็มีโอกาส ลดคอส ติ๊กไม้ ไม่ไม่อันนี้ดีกว่า อันนี้ อ่ะฮะ แล้วก็ โอ้ โอเค การนะ ไม่เป็นไรหรอก อันล็อกส ม อย่าไปตีดีกว่า เรามีสิบใช่ไหม ฟาดหน้ามันเอาให้ยู่ไปเลย แล้วก็ชาร์จด้วย เออการยู ยูไปซะ ฮัชชา อัลติมา อัลติมา อืม แฟกเจอร์สวย ต่อไปล็อกแล้วปะ จ่าย อีแค่สามครั้งได้แสงเพิ่ม อันล็อกยังไม่อันล็อกว่ะ เอ่อ เตรียมรับตีหมู่ อันไหนเยอะสุดวะ เล่นได้วะ เฮ้ย พอแล้ว โอเค ตีใส่เต่าพวกนี้ไป หลบแล้วงัด โอเค ดอกแรก กันอยู่ ดอกสอง เออ โดนสองคนไม่เป็นไร ได้อยู่ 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 เออ ควัน สโมกควีน เอฟวีเดย์ หลบไม่พ้น อันล็อกสำเร็จ แฟกเจอร์ซะ สวย อืม เออ ตายหนึ่ง เจ้า ทำไงดีเนี่ย มีแสง มีแสง มันไม่มีตีหมู่ด้วย เอื้อ ด้านหลังโดน โอเคแม่สแต็กเจอร์ ได้อยู่ ลาลา ตายซะ สวย ตายหนึ่งสวย โอเค Offensive Drive and Power Gain Enemy with Slower Speed สร้าง damage เพิ่มขึ้นสำหรับตัวที่เลือดน้อยที่สุด นี่มา แค่ตีให้ลดก็พอ Final Strike อืม สวย ว้า เอา ไม่ อันนี้ เอาฮึบ ฮึบ นี่ก็เอาฮึบ กระเป๋าเอาไปสะพายหน่อย ไม่สิ เราอยากได้ตัว เสียสละซะ <laughs> ดูจบจวบ ยำยำยำ อ่า อร่อย ปาด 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 ไม่เข้าสักตัว ปาด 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 อืม โอเค เข้า ประมาณนี้ก็ดีอยู่ ว้า กันอยู่ โอเคอยู่ โดนตัวเดียว เดี๋ยวเคาน์เตอร์ไม่อยู่ เฮ้ย ไม่สแต็กเจอร์นะ โอเค In the view of the city emotional turbulence เอ่อไม่รอแล้วล่ะ เอาไงให้ตายหมดดีอ่ะ อย่าเพิ่งตีตายดีกว่าไหม เอออย่าเพิ่งก็ได้ อืมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าอย่าอย่า เธอนี้ปล่อยไปก่อนได้เธอนี้ปล่อยเลย ไม่อยากเจอท่าตีหมู่อ่ะ แค่รีแสงมันก็พอเธอเนี้ย เออแฟกเจอร์ โอ้กันอยู่ โอเค ตาย เอาล่ะได้ Magic Bullet แล้ว ตีหมูก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี อยากเอาตีหมูให้ได้ก่อนอ่ะ มันจะได้แบบกวาดเรียบไปเลย เอาแค่ป้องกันตัวเองก็พอ เออ สวย โอเค ติด Stagger ไปแล้วก็ได้ฟิลิปอะ แต่อย่าตายนะ ตายแหละ โอเค ไม่รอด ไม่เป็นไร ถึงเวลา Magic Bullet Magic Bullet มีแสง อันนั้นเดี๋ยวค่อยดูด เก็บไว้ก็ได้ สวยตาย โอ้ ตัวด้านล่างไม่ตายเนี่ย โอ้ แย่ละ อ่าอ่า โอ้ย โอเค ดอกแรก ดอกสอง ดอกสามโอเค สแต็กเจอร์ปะ สวย ช่าง ฉับ อีกฉับ โอ้ตัวใหญ่จัง ดู ตีหมู่ปะ นั่นไงว่าแล้ว Eliminate หมูไม่มีอะไรกันตีหมูเลย งั้นก็ต้อง สละบัลลังก์ ยา ยิงรอบเสาไปอีก อืมดูดมา เข้าสามเข้าคนเดียวเอง แย่ว่ะ โอเคดอกแรกกันอยู่ดอกสองเนี่ยติดปัญหาโอเคกันอยู่โดนคนเดียวไม่เป็นไร อืมยิง ยิง รูยิง แฟกเจอร์ เออเออ โอเค หมดการแปลงร่าง แปลงใหม่ Final Strike โอเค อืม เออ ตาย แปลงร่าง Final Stroke ได้แล้ว อืม เอาเป็นอะไรดี โซลิมราเมน ดอกลงไงดี โอเค ยิง สวย ดอก อืม ดูดมา แฟกเจอร์หมด เออ สวย เจ๋ง แบบนั้นแหละ อีกสักดอก สวย ชนะ ฮะ กระจอก easy เออ เอาต้องเล่นต่ออีกเหรอ โอเค เอาให้ตายให้หมดใช่ไหม ได้ easy ย่า ย่า ดูด จับจับจับ ไม่ได้วะ Victory Shirt of Gear